สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ก็อยู่กับผมมิสเตอร์ RapBiT นะครับสำหรับคลิปนี้เราก็จะมาต่อจากความเดิมตอนที่แล้วของสุดยอดยีน สุดยอดยีนตอนที่ 2461 ภูเขาที่เหมือนกันหันเซินมองไปที่ผู้หญิงคนนั้นอย่างระมัดระวัง เขาอยากจะรู้แต่เห็นได้ชัดว่าผู้หญิงคนนั้นต้องการอะไรบางอย่างเป็นการตอบแทน ดังนั้นเขาจึงอยากรู้ก่อนว่าเธอต้องการอะไร ผู้หญิงคนนั้นยิ้มให้กับเขาข้าจะบอกเจ้า แต่เจ้าต้องช่วยข้าทำอะไรบางอย่างซะก่อน เจ้าแข็งแกร่งแต่ถ้ามันมีบางสิ่งที่เจ้าทำด้วยตัวเองไม่ได้ อย่างนั้นแล้วข้าจะทำมันได้ยังไง หันเซินถามอย่างลังเล ผู้หญิงคนนั้นยิ้มและพูด อย่าได้กังวล งานนี้ไม่ได้อันตรายอะไร ข้าเพียงแค่ออกไปจากเกาะนี้ไม่ได้ ด้วยเหตุนั้นข้าจึงต้องจำเป็นต้องพึ่งเจ้า หันเซินเงียบไป แต่เขาไม่ได้คาดคิดว่านี่จะเป็นงานง่าย หลังจากนั้นเธอก็ชี้ออกไปในทิศทางหนึ่ง เมื่อเจ้าออกจากเกาะนี้ไปแล้ว ตรงไปทางนั้น ไม่นานเจ้าก็จะเห็นแสงสว่าง เจ้าต้องตามแสงนั้นไป หลังจากนั้นเจ้าจะพบกับเกาะเกาะหนึ่งที่เหมือนกับเกาะนี้ แต่มันไม่ได้มีบ้านไม้อยู่บนเกาะ เจ้าต้องตัดยอดของภูเขานั้นให้เหมือนกับเกาะเกาะนี้ นั่นคือทั้งหมดที่เจ้าต้องทำ มันมีสิ่งมีชีวิตอยู่ที่นั่นไหม หันเซินถาม ผู้หญิงคนนั้นส่ายหัว ไม่ แต่เจ้าต้องจำเอาไว้อย่างหนึ่ง เมื่อเจ้าเห็นแสงสว่างแล้ว เจ้าห้ามพูดอะไร ตามตราบใดที่เจ้าไม่พูดออกมา เจ้าก็จะไม่เป็นอะไร แต่ถ้าเจ้าพูดอะไรแม้แต่คำเดียว เจ้าก็จะถูกฆ่าตาย แสงนั่นมันคืออะไร หันเซินถาม ข้าไม่รู้ว่ามันคืออะไร แต่มันขึ้นอยู่กับเจ้าว่าเจ้าต้องการจะไปหรือไม่ ข้าไม่บังคับเจ้า ผู้หญิงคนนั้นพูด หลังจากนั้นเธอก็กลับเข้าไปทำการวิจัยของเธอต่อ ข้าขอดูวิชาจีโน่พวกนั้นได้ไหม หันเซินชี้ไปยังหนังสือที่เรียงรายกันอยู่บนชั้นวางหนังสือ พวกมันต่างก็เป็นวิชาจีโน่ที่ดูดีที่สุดของแต่ละเผ่าพันธุ์ ถึงแม้เขาไม่คิดว่าจะฝึกฝนพวกมัน แต่มันก็เป็นอะไรที่มีประโยชน์ ถ้าเขาจดจำพวกมันเอาไว้ทั้งหมด ถ้าเจ้ายินดีจะไป เจ้าจะอ่านพวกมันเท่าไหร่ก็ได้ตอนนี้เจ้าออกจากบ้านของข้าได้แล้ว ผู้หญิงคนนั้นพูดโดยไม่ได้เงยหน้ามองมา หันเซินบินออกไปนอกหน้าต่างและลงมายืนอยู่บนพื้นหญ้าด้านนอก ผู้หญิงคนนั้นรักสะอาดเกินไป แถมเธอก็ยังเป็นโรคย่ำคิดย่ำทำขั้นร้ายแรงอีก ถ้าหันเซินไม่ได้ทำงานให้กับเธอ เธอก็ไม่มีทางยอมให้เขาสัมผัสข้าวของของเธออย่างแน่นอน หันเซินตัดสินใจไปตามสถานที่ที่ผู้หญิงคนนั้นบอก ผู้หญิงคนนั้นไม่ได้ปิดบังอะไรเขา เพราะถ้าหันเซินเกิดตายไปก่อนที่จะทำงานได้สำเร็จ การส่งเขาไปที่นั่นก็ไม่มีประโยชน์อะไร ถึงมันจะมีอันตรายอยู่จริง อันตรายก็คงจะเผยออกมาหลังจากที่เราเสร็จสิ้นภารกิจเท่านั้น หานเซินรู้ว่าผู้หญิงคนนั้นต้องการให้เขาช่วย ปล่อยเธอให้เป็นอิสระจากที่แห่งนี้ หานเซินหันกลับมามองที่หน้าต่างชั้นสองของบ้าน ข้าจะไปทำตามที่เจ้าบอก แต่ก่อนอื่นเจ้าบอกข้าก่อนได้ไหมว่าผู้นำซีเคร็ตทำการทดลองแบบไหนกันแน่ หานเซินถาม ข้าจะบอกเจ้าเมื่อเจ้ากลับมาแล้ว เสียงของผู้หญิงคนนั้นตอบกลับลงมาจากที่ไหนสักแห่งภายในบ้านไม้ ข้ากลัวไว้ในตอนที่ข้ากลับมาแล้ว เจ้าจะมาอยู่ที่นี่แล้ว หานเซินพูด ผู้หญิงคนนั้นเงียบไปสักพัก และหลังจากหานเซินแน่ใจว่า นั่นหมายความว่ายังไงกันแน่ ในตอนที่เขากำลังพูดอะไรอย่างอื่น มันก็มีบางสิ่งถูกโยนออกมาจากหน้าต่าง หานเซินรับมันเอาไว้และสังเกตเห็นว่ามันคือหนังสือเล่มหนึ่ง เขาพยายามจะเปิดมันออก แต่ดูเหมือนมันจะถูกปิดผนึกเอาไว้ด้วยพลังบางอย่าง ทุกอย่างที่เจ้าอยากจะรู้อยู่ภายในหนังสือเล่มนั้น เมื่อเจ้าทำงานที่ข้าขอเสร็จแล้ว พลังที่ผนึกในหนังสืออยู่จะหายไป ตอนนี้มันขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของเจ้าแล้วว่า เจ้าต้องการจะไปหรือไม่ ผู้หญิงคนนั้นพูด หานเซินมองหนังสือหินในมือ เขาไม่แน่ใจว่าผู้หญิงคนนั้นพูดเป็นความจริงหรือไม่ แต่เขาไม่มีทางเลือกอื่น เขาได้แต่เชื่อถึงสิ่งที่เธอพูดเท่านั้น ไม่อย่างนั้นเขาก็ไม่มีวันที่จะได้รู้ความจริง หานเซินกัดฟันและถามขึ้นมา ในตำนานว่ากันว่า Secret มี Xenogenic Space ที่เรียกว่า God Sanctuary เจ้ารู้จักที่นั่นไหม นั่นเป็นสถานที่ที่ ผู้นำ Secret วิจัยเกี่ยวกับสปิริตที่เป็นอมตะ แต่ข้าไม่เคยไปที่นั่น ดังนั้นข้าจึงไม่รู้อะไร ผู้หญิงคนนั้นพูด ความจริงที่ว่าผู้หญิงคนนั้นไม่รู้เกี่ยวกับ God Sanctuary ทำให้หานเซินค่อนข้างผิดหวัง หานเซินอยากจะถามอีกสัก 2-3 คำถาม แต่ผู้หญิงคนนั้นก็พูดขึ้นมาซะก่อน ข้าจะไม่ตอบคำถามของเจ้าอีก เจ้าต้องบอกข้ามาก่อนว่าแสงนั่นมีลักษณะเป็นยังไง หานเซินพูด เจ้าจะรู้เองเมื่อได้เห็นมัน ผู้หญิงคนนั้นพูด หานเซินยักไหล่และเริ่มบินออกไปในทิศทางที่เธอบอกกับเขา เนื่องจากรอบๆเต็มไปด้วยเมฆสีเหลือง มันจึงมีขีดจำกัดในการมองเห็น ด้วยเหตุนั้นเขาจึงใช้อาณาเขตตงเสวียนเพื่อจับวัตถุและพลังชีวิตรอบๆ ในทิศทางที่เขากำลังบินไปนั้นไม่มีอะไรที่น่าสงสัย หานเซินบอกได้มันก็มีแค่หมู่เมฆเท่านั้น สิ่งเดียวที่มีชีวิตต่างไปจากสถานที่อื่นภายในระบบเทียนเซียนก็คือ มันไม่มี Xenogenetic ตัวไหนให้เห็นเลย หานเซินยังคงบินต่อไปในทิศทางที่ผู้หญิงคนนั้นบอก และหลังจากผ่านไป 3-4 ชั่วโมง เขาก็ได้เห็นแสงข้างหน้า แสงนั่นเหมือนกับดวงอาทิตย์ยามพลบค่ำ มันเป็นแสงสีแดงเข้ม และดูเหมือนกับดวงไฟบนขอบฟ้า เป็นอย่างที่ผู้หญิงคนนั้นพูด เขาจะรู้ในทันทีเมื่อได้เห็น เมื่อหานเซินพบแสงนั่น มันก็เป็นเหมือนกับแสงที่เขาพบเช่นเดียวกัน มันบินเข้ามาหาหานเซินและห่อหุ้มร่างกายของเขาด้วยแสงของมัน หานเซินจดจำสิ่งที่ผู้หญิงคนนั้นบอกเอาไว้ได้ ด้วยเหตุนั้นเขาจึงไม่ส่งเสียงอะไรออกมา แสงนั่นหมุนวนรอบตัวเขาอยู่สักพัก แต่สุดท้ายแล้วมันก็เลิกสนใจเขาและบินจากไป หานเซินรู้สึกโล่งใจขึ้นมาหน่อย เขารีบตามแสงหลักนั้นไป แสงนั้นค่อยๆเคลื่อนที่ไปอย่างช้าๆ แต่มันไม่ได้บินเป็นเส้นตรงในทิศทางใดทิศทางหนึ่ง มันขึ้นขึ้นลงลงเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา กลับไปกลับมา หานเซินรู้สึกสับสนเกี่ยวกับการเคลื่อนไหวของมัน แต่ถึงอย่างนั้นเขาก็คงไล่ตามมันไป โชคดีที่แสงนั่นดูเหมือนจะไม่ได้นำเขาไปสู่เขตแดนอันตรายอะไร หานเซินกำลังบินไป เขาไม่ได้พบกับ Xenogenetic เลยแม้แต่ตัวเดียว หลังจากที่ตามมันไปครึ่งวัน เขาก็สังเกตเห็นเงาขนาดใหญ่ที่อยู่ข้างหน้า เมื่อเขาเข้าไปใกล้มันชัดแล้ว เขาก็สังเกตเห็นว่ามันคือเงาของเกาะเกาะหนึ่ง นั่นทำให้เขารู้สึกดีใจ เมื่อหันเส้นเข้าไปใกล้ เขาก็พบว่าเกาะแห่งนั้นเหมือนกับเกาะที่ผู้หญิงคนนั้นอยู่ไม่มีผิด แม้แต่พืชบนเกาะทั้งหมดก็ยังเหมือนกัน แสงที่นำมาที่เกาะได้ไปหยุดอยู่บนพื้นหญ้าราวกับว่ามันหลับไหลไป หันเส้นบินมาบนเกาะเช่นกัน ขณะที่เขาบินเข้ามาใกล้ แรงโน้มถ่วงของเกาะก็ดึงเขามาลงบนผิว เขาไม่สามารถบินได้บนเกาะนี้ แต่เรื่องนั้นไม่สำคัญอะไรกับหันเส้น เขาเดินขึ้นไปที่ใจกลางของเกาะ และไม่นานก่อนที่เขาจะไปถึงตีนเขา หันเส้นขึ้นบันไดหินไปจนถึงยอดเขาและพบว่ายอดของภูเขานั้นไม่ได้ราบเหมือนกับภูเขาของผู้หญิงคนนั้น ภูเขาลูกนี้มียอดเขาอยู่ และด้านข้างของยอดเขาก็มีสัญลักษณ์สีดำประหลาดสลักอยู่ หันเส้นไม่สามารถบอกได้ว่ามันคืออะไรกันแน่ หันเส้นคาดเดาว่านั่นคงจะเป็นพลังบางอย่างที่กักขังผู้หญิงคนนั้นเอาไว้ ถ้าเขาทำลายมัน ผู้หญิงคนนั้นอาจจะถูกปล่อยให้เป็นอิสระ ครับสำหรับตอนนี้ก็จบไปแล้ว ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดติดตามด้วย แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปวิดีโอใหม่ๆด้วย สำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาไปเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ